สุขภาวะปัญญาผมว่ามันน่าจะเป็นพวก ไมเกรนไหมเพราะว่าตอนที่เรียนหนังสือทุกคนบอกว่าเอ้ยหนูไม่ได้บ้านะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หรอกครับว่าคำนี้สื่อไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้หาคำแปล ด้วยดำรินะครับแล้วก็เป็นนโยบายของท่านอธิบดีซึ่งท่านตั้งนโยบายว่าลองไปดูว่าทำไงให้องค์กรมีความสุขผมก็ลองคิดว่าถ้าเชิญวิทยากรมาบรรยายมันก็ได้แค่จบครั้งจบครั้งก็เลยขอท่านอธิบดีว่าเดี๋ยวเราไปของสสส.ดู คนในองค์กรในภาครัฐเนี่ยเจอกันเหมือนไม่ได้เจอกัน ก็จะอยู่ตัวใครตัวมันอยู่ใกล้แต่ว่าเหมือนอยู่ไกลยิ้มให้กันแต่ว่าจริงๆแล้วใจเนี่ยไม่เปิดก็เลยคิดว่าเราน่าจะหากิจกรรมอะไรที่ดูแล้วมันน่าจะมีการสื่อกันได้ ยกตัวอย่างอย่างกิจกรรมนะครับพบเพื่อนใจหนึ่งคนได้รู้สึกวันนั้นเราน่าจะเข้าหาเพื่อนได้นะอย่างเงี้ยมันเป็นตัวสื่อและการ์ดมันเป็นส่วนสำคัญการ์ดเป็นสื่อกลางเขาน่าจะมีสุขอารมณ์ที่เปลี่ยนไปมีการเจอเพื่อนมีการยิ้มให้เปิดใจให้กันแค่เรื่องเล็กๆแค่ eye contact ยิ้มให้กัน
พอตอนได้การ์ดอะรู้สึกว่า บางทีคำตอบอะไรที่เรา อยากรู้ในใจอะ แต่เราคิดไม่ออก แต่พอเปิดการ์ดบางทีมันเหมือนมีคนมาเตือนเหมือนมีคนมาบอกว่าเฮ้ยอย่างงี้ดิอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ
เหมือนการ์ดมาตบไหล่เรา ให้แบบว่าให้กำลังใจค่ะ เพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองกดดันตัวเองเกินไป การ์ดก็คือเหมือนบอกเราว่าแบบไม่ต้องกดดันนะในอนาคตก็คือเรื่องของอนาคต ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันทำดีกับปัจจุบันในอนาคตก็จะดีค่ะ
เราต้องรู้ตัวตนของตัวเองก่อนว่าจริงๆตัวเองเนี่ยต้องการอะไรเป้าหมายของตัวเองเนี่ยคืออะไรแล้วการที่เราจะต่อไปหาคนอื่นเนี่ยเราต่อไปเพื่ออะไรถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเราจะหาเป้าหมายของตัวเองไม่เจองานมันก็สำคัญแต่คนอ่ะมันไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่คอมพิวเตอร์มันจะต้องเกิดมาจากจิตก่อน psychology เป็นส่วนสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยมันต้องเริ่มจากข้างในก่อนในใจแล้วกายมันจะไปแล้วมันจะทำให้งานดีแล้วก็ความ balance ของชีวิตเนี่ยมันจะเกิด